ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตังก็จะมาเล่นแมปพี่ปั้นนะคะ แต่เป็นแมปของน้องข้าวตังกับของพี่ข้าวปั้นนะคะ เป็นแมปซ่อนหาค่ะ เดี๋ยวน้องข้าวตังจะพาทัวร์บ้านก่อนนะคะ นี่ค่ะก็คือตู้เสื้อผ้าค่ะแต่ยังไม่มีเสื้อผ้าอะไรเลย นี่เราก็แค่ต้องเล่นใน Minecraft เฉยๆนะคะ นี่ เพื่อนๆเห็นไม่ใช่ไหมคะว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือห้องใต้ดินค่ะ
อ่านะครับคุณผู้ชม วันวันวัน
เผื่อใครอยากมาแอบนะคะก็มาแอบตรงนี้ได้เลย
วันนี้ผมจะพาเล่น Minecraft แมปข้าวตังกับข้าวปั้นนะครับ
ตรงนี้มันจะมีตรงนี้นะคะ
ข้าวตังกำลังถ่ายอยู่นะครับ นี่คือ
นี่แล้วก็มาแอบตรงที่ปุ่มนะคะ
มองคนที่สองมุมมองคนที่สองนะครับ
กดปุ่มปุ๊บมันก็จะ
มุมมองคนที่สองก็คือข้าวปั้นนะมุมมองคนที่สองตอนตอนตอนนี้ข้าวปั้นก็เป็นคนหานะครับ อ่าข้าวตังหนูเวลาเป็นซ่อนแล้วนะข้าวตัง
พี่ปั้นก็ถ่ายด้วยนะ
ใช่ก็ต้องมองให้ไปเป็นมุมมองคนที่สองมุมมองคนที่สองนะครับผมเป็นมุมมองมุมมองคนที่สอง
เดี๋ยวน้องข้าวตังจะไปแอบแล้วนะคะ
นี่นะครับผมก็ ผมก็จะหันตรงกำแพงนะครับ หันตรงกำแพง หันตรงกำแพงเพื่อแบบว่าจะได้ไม่เห็นข้าวตังอะครับ ก่อนซ่อนเสร็จเรากดย่อเลยนะครับ ไม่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 งั้นมันจะเห็นชื่ออยู่นะครับ จริงกดย่อเลยนะครับ
นี่ค่ะน้องข้าวตังก็เดินไปแอบนะคะ
กลางที่มันเยอะ กดตรงกลางที่รูปเจอตรงนั้นนะครับที่กลมแล้วก็ไม่งั้นแล้วก็กดข้างกดข้างในก็จะย่อนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับผมก็จะย่อนะครับ โอเคนะครับ ผมขอตัดต่อตอนบอตังซ่อเสร็จเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังก็ซ่อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนตอนนี้ก็ตังก็ซ่อเสร็จแล้วนะครับ
เบาๆนะคะเพื่อนๆท่านผู้ชม
โอเคนะครับเขาเขาตังก็คิดว่าเขาตังลืมกดย่อนะ โอเคนะคุณผู้ชมเขาตังลืมกดย่อขอให้ตังย่อก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เขาตังก็ย่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเรามาเราจะไปดูบ้านหลังแรกกันเลยนะครับ บ้านหลังแรกหลังที่หนึ่งไม่มีนะครับโอ้ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ
เพื่อนไปดูหลังไหน
ดูดูหลังที่เราสร้างไงต่อไป
หลังใหญ่เหรอ
ใช่เราจะมาดูหลังที่ หลังที่สองเราเรามาดูตู้กันนะครับตู้ก็ไม่มีนะครับ ต่อไปหลังที่สองนะครับ หลังที่สองผมกำลังจะไปหานะครับหลังที่สองก็คือบ้านของผมที่ผมสร้างเองนะครับมันสวยมากเลยนะครับ
เบาๆนะคะ
เนี่ยครับ บ้านที่ผมสร้างไม่มีคอมมานด์บล็อกอยู่นะครับ ไว้ซ่อน ผมคิดว่า คิดว่าน่าจะไม่มีหรอกนะครับ ข้างๆก็อยู่ในห้องใต้ดินนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมกำลังหากันอยู่นะครับ รู้สึกว่าผมเจอใครผมเจออะไรบางอย่างนะครับ
ตอนนี้เรากำลังฆ่าพี่อาเข้าบ้านค่ะ
ก็
โหด่าพี่ขวานพี่ปั้นมันแรงไง
บอกอย่าอย่าด่าคุณผู้ชมสิเดี๋ยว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 มีคนกดไลค์น้อยนะตัง อ่าตอนตอน ตอนนี้ข้าวตังก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้คนคนหาเป็นผู้ชนะนะครับ ต่อไปตาข้าวตังหานะครับ
ตอนนี้นะคะน้องข้าวตังก็จะนับนะคะ
โอเคนะครับคุณผู้ชม จะกดโอเคโอเคแล้วนะเนี่ยถ่ายแล้วอะ
งั้นงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ให้ช่องข้าวปั้นข้าวปั้น
ผมภาคที่ บอก
ข้าวข้าวตัง
บอกภาคที่สองด้วยนะ
โอ้ยรู้แล้ว แล้วก็ อย่าอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง ให้ช่องเข้า เข้าปั้นเข้าตังทีวีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย